สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงของชาวนักษัตรมะเส็งนะคะ หรือว่าปีมะเส็งงูเล็กนั่นเองนะคะ คุณรู้หรือเปล่าคะเวลาคุณเกิดมาเนาะคุณก็จะมีเวลาเกิดของคุณ วันเดือนปีเกิดของคุณ และสิ่งหนึ่งที่จะติดตัวคุณมาเหมือนเขาเรียกว่าเกิดปุ๊บได้ปั๊บเลย ก็คือปีเกิดก็คือปีนั้นๆที่คุณเกิดมานั่นแหละค่ะ พอคุณจำความได้ พอคุณเริ่มรู้ปุ๊บ คุณก็จะไปหาเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับมะเสงงูเล็กอาจจะเป็น งูเล็กๆมาห้อยนะคะ แล้วแต่ความเชื่อ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเกิดมาปีเกิดคุณก็มีความสำคัญ เขาถึงเรียกว่านักษัตรมะเส็งหรือว่าปีมะเส็งนั่นเองนะคะ แล้วคุณรู้ใช่ไหมคะ เมื่อปีเดี๋ยวปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอยกปีเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นปีนักษัตรฉลู เป็นปีประจำบ้านเขาเลยค่ะ ฉลูเขาจะใหญ่มาเลยค่ะนะคะ ว่าเราอะจะไปแวะเวียนเยี่ยมบ้านของเขา งูเล็กจะไปบ้านวัวนะคะ เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีการทำบุญเสริมดวงนักษัตรของเราให้เปี้ยง ให้ดัง ให้ปัง และจบที่ความเฟื่องฟู ร่ำรวย สมใจสมปรารถนานะคะ เราต้องมูเตลูกันตั้งแต่ต้นปี ทำบุญตั้งแต่ต้นปี เพื่อให้ผลสำฤทธิ์เกิดขึ้น และครอบคลุมบุญกุศลโอบอุ้มเราตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทีนี้ดวงของคนที่เกิดปีมะเส็งในคลิปนี้อาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ หรือว่ามีความละไม้คล้ายคลึงเกิดทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะดวงของคุณที่เห็นอยู่หน้ากระดานตรงเนี้ย คลิปเนี้ยหมอว่าไม่ได้ใช้ดวงของใครมาตั้งเป็นดวงแกนหลัก หมอวาสเปิดดวงพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครโปรดใช้วิจารณญาณ ดวงของคุณนะคะ มันจะมีความละเอียดวันเดือนปีเกิดที่สำคัญนะคะ เขาเรียกว่าลัคนาเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของวันเวลาเกิดเรื่องของวัยนะคะ วัยของคุณช่วงนี้คืออายุเท่าไหร่มีความสำคัญ รวมถึงบุญกุศลหนุนดวงชะตาของคุณตั้งแต่ภพชาติที่แล้วภพชาติปัจจุบันสร้างกรรมดี สร้างบุญดี สร้างกรรมชั่วไว้บ้างหรือเปล่า การทำบุญก็จะไม่มีคำว่าสม่ำเสมอหรือเทียบเท่ากัน ดังนั้นคลิปนี้เอาไว้ดูเพื่อรู้เท่าทันดวงชะตา มีการเปิดในเรื่องของบุญกุศลในการทำนะคะ แล้วก็จะมีการเรื่องของบทสรุปให้ทั้ง Oracle และกำลังใจ และรวมถึงสิ่งมงคลที่เราควรจะนำมาบูชาตามห้างร้านของเรา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวนักษัตรมะเส็งหรืองูเล็กนะคะ คนเกิดปีมะเส็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมตลอดทั้งปีหมอวาดมองว่าเป็นปีที่คุณจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าเวลาตั้งใจคิดแผนอะไรไว้ มักจะมีการคาดเคลื่อน เลื่อนออกไปหรือผิดแผนผิดจังหวะจะมีโอกาสเกิดขึ้น ดังนั้นตั้งใจฟังแล้วรู้วิธีการแก้เคล็ดดวงของเรานะคะ คลิปนี้ถ้าคุณเผยแพร่หรือว่าแชร์กันออกไป มันก็จะเป็นส่งผลให้แบบคนที่เกิดปีมะเส็งเหมือนเราเพื่อนๆของเราเนาะได้ได้รู้วิธีการทำบุญ ได้ทำบุญกันเหมือนการบอกต่อในเรื่องของบุญกุศล ก็จะส่งผลให้เมื่อวันหนึ่งที่เราตกในจังหวะที่คับขันหรือว่าหมดหนทาง เราอาจจะได้ข้อมูลข่าวสารหรือการถูกการแชร์มาหรือการทำบุญที่ตรงดวง หรือว่าได้เอ่อเขาเรียกว่าได้ผลลัพธ์ออกมาโดยที่เราไม่ไม่คิดว่าจะได้นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการแชร์การมีน้ำใจส่งต่อนะคะเรามาฟังกันค่ะว่าในช่วงของต้นปีของมะเส็งเนี่ยในเข้าเดือนมกราคมกุมภาจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองซะเป็นหลักใหญ่ของคนปีมะเส็งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าคนที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กกลางใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจของตัวเองหรือคนที่มีธุรกิจหลักอยู่แล้วนะคะหรือมีอาชีพหลักอยู่แล้วหรือมีหน้าที่การงานหลักอยู่แล้วก็อยากจะเพิ่มแล้วก็อยากจะเสริมในเรื่องของอาชีพเสริมก็สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนมกราคมกุมภานั่นคือคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนอาจจะมาจากผ่านเมื่อปีที่แล้วปีหกสามทำให้ปีหกสี่ค่อนข้างตั้งหลักได้ไวในเรื่องของการจะทำอะไรดีเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางหรือสามช่องทางที่สามช่องทางที่สี่เพราะคุณรู้แล้วว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวนักษัตรมะเส็งเนี่ยโดนเยอะนะคะในเรื่องของแบบโอ้โหธุรกิจบางอย่างมันควรจะได้กำไรกำไรแต่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเจอปีหนูไฟเล่นงานซะหนักหน่วงเลยปีนี้เป็นปีที่คุณจะตั้งหลักขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นมกรากุมภานะคะจะมีเรื่องของการเงินการทองธุรกิจการค้าและและช่วงกุมภาคุณจะเป็นดวงของการทำบุญเยอะคุณจะมีเกณฑ์ทั้งการทำบุญใหญ่และมีเกณฑ์ทั้งการให้ทานสร้างบารมีรวมถึงในช่วงของกุมภาก็จะมีคนน่ะมาหยิบยืมของเงินคุณเพราะมองว่าคุณน่าสามารถช่วยเหลือเขาได้เขาก็ต้องปรารถนาที่จะมาหยิบยืมเงินคุณแต่หมอวาดบอกไว้ก่อนนะคะใครก็ตามที่มายืมเงินคุณในช่วงเดือนกุมภาและสัญญาว่ามีนาจะให้หนีนะคะชักดาบนะคะคุณตามไม่เจอนะคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณไปยืมเงินใครเข้ามา สภาวะการเงินของคุณจะส่งผลคือสมมติคุณไปยืมเงินมาเส่งไปยืมเงินคนอื่นมานะคะ การเงินของคุณน่ะมันจะขาดสภาพคล่องนะคะในช่วงของประมาณ มีนาเมษาอ่ามีนาเมษาจะขาดสภาพคล่องทำให้เราแบบไม่อยากจะจ่ายหนี้หรือว่ามีไม่พอจ่ายหนี้เขาโทรมาไม่รับสายเป็นทั้งเราเป็นผู้ให้ยืมเป็นเราถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้จะหนีเรานึกภาพนะคะมะเส็งแต่ถ้าเราเป็นลูกหนี้เราก็อยากจะหนีเจ้าหนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนคือเอาเป็นว่ากุมภาไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงินเพราะยังไงดวงการเงินของคุณจะมีปัญหาเชื่องช่วงมีนาเมษาอยู่แล้วถ้าคุณ เขาเรียกว่าคุณพยายามวางแผนการเงินดีๆนะคะวางแผนการเงินดีๆมันจะส่งผลให้ในช่วง มีนาเมษาอ่ะมันมันผ่านพ้นไปได้ และคนมะเส็งที่อยู่ดีๆ อยากเปิดอาชีพเสริมของตัวเอง หรือว่าอยากลงเล่นแชร์ สร้างรายได้บอกก่อนนะคะ ถ้าคุณรู้ไม่จริง ไม่เจ๋งจริง อย่าทำ เพราะว่าลูกหนี้หนีแชร์ล้มจะมีโอกาสเกิดขึ้นช่วง มีนาเมษาเหมือนกัน พอเข้าช่วงพฤษภาการเงินเหมือนจะเริ่มกระเตื้องขึ้น มีการติดต่อ ถ้าคุณมีลูกหนี้ลูกหนี้ก็เริ่มจะกลับมาติดต่อคุณ หรือถ้าคุณเป็นเป็นลูกหนี้ซะเองคุณก็พยายามเริ่มจะหาเงินมาคืนเขา เพราะฉะนั้นสถานสถานการณ์การเงินของคุณน่ะมันจะค่อนข้างเด่นชัดและถือว่าใช้ได้นะคะในใช้ได้ดีในช่วงมกรากุมภาแต่พอเข้ามีนาเมษามันเริ่มมีปัญหา พอเข้าพฤษภาอ่ะเริ่มกลับมากระเตื้องขึ้น เหมือนกันค่ะ คนที่ทำธุรกิจมะเส็งทำธุรกิจต้นปีจะใช้ได้ กลางปีถ้ามีการมาเชื่อหนี้ มีการขอขอขอเซ็นเอาไว้ก่อนเพื่อเอาไปกินยานะคะ พยายามเลี่ยงนิดนึง เพราะตัวเรามันต้องมีปัญหาแน่ในในในช่วงเดือนข้างหน้า อะไรที่เราคิดว่าไม่มีปัญหาหมอว่าทักไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าอาจจะมีการผิดแผน คนนี้มองว่าน่าจะคืนเงินเราอาจจะไม่คืน คนนี้ดูมีน้ำใจอาจจะไม่มีน้ำใจ เพราะฉะนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจปีนี้คำคำนี้ท่องไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะมะเส็งรู้หน้าไม่รู้ใจ อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นจะให้เงินใครยืม จะยืมเงินใครดูกำลังตัวเอง และให้เงินใครก็ดูเขาด้วยว่าเขามีปัญญาจ่ายเราหรือเปล่านะคะ ทีนี้ จะเห็นได้ว่าเดือนนี้ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงครึ่งปีที่ชาวมะเส็งไม่ควรค้ำประกันให้ใครไม่ควรให้ใครยืมตังค์นะคะหรือถ้าคุณจะเป็นลูกหนี้เสียเองนะคะเป็นลูกหนี้เสียเองคุณก็อาจจะประสบภาวะของการหมุนเงินได้แต่ตัวคุณไม่อยากโกงหรอกแต่ว่ามันไม่มีเพราะฉะนั้นต้องระวังตำแหน่งให้ดีเพราะว่าคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยมันมีหลากหลายวัยวุฒิหลากหลายหน้าที่การงานและหลากหลายบุญภาวาสนาด้วยดังนั้นขอพูดแบบกลางๆนะคะเดือนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เนาะพอเข้าครึ่งปีหลังนะคะเริ่มตั้งแต่กรกฎาไปจนถึงธันวานะคะช่วงครึ่งปีหลังนะคะก็ยังเป็นช่วงของการรอยต่อของการแบบว่า ต้นต้นเขาเรียกว่าต้นปีสอง สองเดือนแรกถือว่าใช้ได้เนาะแต่พอเข้าครึ่งปีหลังการเงินเริ่มจะไปดีอีกทีก็คือปลายเดือนเลยก็คือประมาณช่วง พฤศจิกาธันวาจะเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการเงินจะขึ้นขึ้นลงลงหมุนเปลี่ยนสับเปลี่ยนอยู่แบบเนี้ยนะคะแบบคาดการไม่ได้แบบ เราต้องวางแผนอย่างรัดกุมเนี่ยยาวๆในช่วงกลางปีเนาะถ้าไปในเรื่องของการงานนะคะการงานของคนปีมะเส็งเนี่ยหมอวาดมองว่าเป็นการงานที่ต้องพึ่งพาน้ำพักน้ำแรงความสามารถหนึ่งสมองสองมือของตัวเองจะพึ่งใครไม่ได้มีแต่เป็นฝ่ายให้เขากับเป็นฝ่ายยืมเขาแต่ว่าพึ่งใครไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะการไปยืมเขาเราก็มันเหมือนกับว่ามะเส็งไม่อยากทำหรอกแต่ว่ามันจวนตัวในบางดวงชะตาที่ตกจังหวะคับขันพอดีเพราะวาสนาเขาไม่ได้นำส่งมาในปีนี้ในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเดือนในส่วนของครึ่งปีหลังมะเสงบางดวงชะตานะคะที่แสวงหาความรู้นะคะจะรักสันโดษมากขึ้นอยากอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็อยากปลีกวิเวกบางคนก็ลุกขึ้นมาเป็นหมอดูก็มีบางคนลุกขึ้นมาเรียนรู้อะไรศาสตร์อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็มีแต่จะใช้เป็นอาชีพหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากรู้อยากลองและอยากเรียนก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะในช่วงของประมาณช่วงกันยาของช่วงกันยาตุลานะคะและดวงของการเดินทางไกลก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงของกลางปีจะมีโอกาสเกิดขึ้นยาวๆนะคะ เดินทางไกลคือเดินข้ามน้ำข้ามทะเลคือข้ามจังหวัดข้ามเขตข้ามอำเภอจะมีโอกาสเกิดขึ้นการงานมีเกณฑ์โยกย้ายไหมไม่มีเกณฑ์โยกย้ายจะมีเกณฑ์ตกงานในช่วงกลาง ครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอะไรที่แน่นอนก็คือมันไม่แน่นอนขอให้ทำงานอย่างตั้งใจไปเขาเรียกว่าอย่ามาสายอย่าขาดอย่าลาแล้วกันเนาะในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกสี่นะคะแต่ภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมีสติแล้วคุณใจเย็นคุณจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะเพราะว่าสองเดือนสุดท้ายของปีหกสี่เป็นจังหวะชีวิตที่รู้ไส้รู้พุงรู้หน้ารู้ใจคนบางคนและมีโอกาสที่จะตัดความสัมพันธ์กับใครบางคนและมีโอกาสที่จะเจอมิตรภาพที่ดีก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงสองเดือนสุดท้ายทำให้เราได้ชื่นใจนะคะการเงินจะกระเตื้องขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานกับใครจะลงหุ้นส่วนจะทำธุรกิจกับใครขอให้มะเสงดูดีๆดูเยอะๆนะคะอย่าดูแค่ว่าเอ้ยเขาเป็นคนจริงใจเขาคงไม่หรอกอย่าใช้คำว่าเขาคงไม่หรอกเพราะว่าทุกอย่างต้องชัดเจนและเป็นรูปธรรมนะคะทีนี้ วิธีการทำบุญที่ตรงดวงชะตาของชาวปีมะเสงคือพูดอย่างนี้นะคะทำบุญทุกอย่างดีหมดแต่ทำบุญเฉพาะเจาะจงกับนักษัตรของเรายิ่งส่งผลให้เรามีสิริมงคลตั้งแต่ต้นปียันปลายปีปัดเป่าแคล้วคลาดถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถปัดเป่าอุปสรรคได้ทั้งหมดแต่เราจะมีปัญญาญาณเราจะมีความคิดเราจะมีสติในการเผชิญตัวทุกเหตุการณ์แล้วมันจะผ่านไปได้แบบไม่ทุลักทุเลหรือล้มทั้งยืนนะคะการรู้เท่าทันดวงชะตามันก็จะดีตรงนี้ทีนี้วิธีการทำบุญของชาวปีมะเสงในปีนี้นะคะหมอวาสแนะนำอันดับหนึ่งเราไปแวะเวียนบ้านฉลูเขาปีหกสี่คือปีฉลูวัวถ้าคุณไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วไม่ทานสัตว์ใหญ่ไม่สันไม่ทานเนื้อวัวแล้วอนุโมทนาคุณก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะแต่ถ้าคุณเป็น meat lover คุณชอบทานเนื้อนะคะก็ขอให้มีสักวันหนึ่งหรือว่า คุณหยุดทานหรือว่าเดือนหนึ่งจะจัดสักหนึ่งวันเราจะไม่ทานเนื้อสักหนึ่งวันเราจะเป็นทานเนื้ออย่างอื่นไปแทนอันนี้ก็จะส่งผลต่อดวงชะตาเราไปในทิศทางที่ดีได้นะคะหรือว่าเราทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ใหญ่ก็คือนักษัตรฉลูเป็นนักษัตรตั้งหลักไว้ก่อนให้เราทำบุญกับเขาไว้ก่อนเพราะเราเข้าปีเขาทีนี้พอในปีของนักษัตรเราเพื่อให้สมพงษ์กับนักษัตรฉลูให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะมะเสงสิ่งที่มะเสงต้องทำนะคะคือการถวาย เอ่อเขาเรียกว่าตอนแรกถวายเขาเรียกถวายเกี่ยวกับพวกธูปเทียนนะคะธูปเทียนเนี่ยถวายได้เลยก็คุณไปวัดที่ไหนคุณอาจจะซื้อธูปกำหนึ่งเทียนกำหนึ่งเอาไปถวายพร้อมดอกไม้ของคุณเวลาบูชาพระคือเราเราไม่ได้ไปใช้ เขาเรียกว่าถึงว่าเราจะไปใช้ธูปเทียนที่นั่นเราทำบุญที่นั่นแต่เราซื้อไปถวายด้วยนะคะทำตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วก็ขอในเรื่องของการเงินและการงานเป็นหลักนะคะเพราะว่าดวงของคุณเรื่องของความรักเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า มันไม่ได้ค่อยโรแมนติกกันอยู่แล้วแถมจะมีงอนกันซะมากกว่าคุณก็ต้องประคองความรักดีๆแต่ปัญหาหลักๆของคุณเนี่ยคือเรื่องการเงินกับเรื่องของการงานมากกว่านะคะความรักมันขึ้นอยู่กับวาสนาก็ประคองกันไปแล้วกันใครทะเลาะงอนกันก็ยังคงถูลู่ถูกังกันไปอยู่ได้นะคะครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัวอยู่แต่มันอาจจะมีปัญหาละเบี้ยระหว่างช่วงกลางปีนิดนึงแต่สุดท้ายมันก็ปรับผ่านไปด้วยกันได้นะคะแต่หมอว่าแนะนำอย่างนี้คือ อยากให้คุณทำบุญด้วยชุดธูปเทียน ทำบุญด้วยน้ำน้ำเปล่านะคะ ซื้อน้ำเปล่าไปถวายพระ ซื้อน้ำเปล่าตักบาตร ซื้อน้ำเปล่าไปถวายสังฆทาน ถ้ามีโอกาส และอีกสิ่งหนึ่งที่หมอว่าอยากจะแนะนำก็คือการทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตาย ให้เทวดาเห็นให้เทวดารู้ ให้เทวดาได้อำนวยอวยชัยในบุญกุศลที่เราทำนะคะ และมาดูนะคะ คนที่ทำธุรกิจค้าขายบางคนก็อยากจะมีเครื่องรางของขลังเนาะ เครื่องรางของขลังในการบูชาสำหรับคนปีมะเส็งในปีนี้คืออะไรนะคะ ถ้าคุณมีห้างร้านมีหน้าร้าน เดี๋ยวหมอว่าขออนุญาตดูก่อนนะว่าไพ่ขึ้นมาจากการสุ่มดวงชะตาจะเป็นได้อะไร อ่ะ มาขึ้นมาแล้วค่ะ ได้ไพ่พระสังกระจายนะคะ ให้โชคลาภภูทวีโชคดีไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเนาะ หมอว่าแนะนำอย่างนี้นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งยังไงคุณไปไหว้พระอยู่แล้ว ถ้าคือที่แห่งนั้น สถานที่นั้นวัดวาอารามแห่งนั้นมีพระสังกระจาย ให้คุณทำบุญด้านนี้เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงานตั้งแต่ต้นปี จะได้ไม่ติดไม่ขัด และอย่าให้ใครยืมเงินจนทำให้เราต้องเขาเรียกว่า เอ่อ การยืมเงินเป็นการขัดลาภของเรานะ เออ เราอย่าให้ใครมาขัดลาภของเรานะคะ เพราะว่ายืมปุ๊บเขาหนี ยืมปุ๊บเขาชักดาบแน่นอน หมอว่าแนะนำอย่างนี้นะคะ คนปีมะเส็งนะคะ ทำบุญอย่างที่หมอวาดบอกแล้ว และอย่าลืมไปไหว้พระสังกัจจาย ขอพร ขอราบภูลทวี โชคดีไม่รู้จบ โชคดีตลอดปี โชคดีตลอดไปในเรื่องของการงานและการเงินอำนวยอวยชัย ใครจะทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้บูชาองค์พระสังกัจจายไว้ที่บ้านหรือที่หิ้งพระ มีองค์พระสังกัจจายอยู่แล้ว ปัดฝุ่นเช็ดถูท่านให้สะอาด และไหว้บูชาท่านจะเป็นสิริมงคลสำหรับคนปีมะเส็งเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปของไพ่ Oracle Energy กันว่าพลังแห่งการสรุปครั้งนี้ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ เป็นเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของพลังนะ อันนี้คือด้านหลังของไพ่นะคะ จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของพลัง เรามาดูกันว่าท่านไพ่กองนี้จะสรุปอะไรให้กับเรานะคะ มาแล้วค่ะ เป็นอย่างที่ คิดเอาไว้คือถ้าคุณปรารถนาหลายสิ่งหลายอย่างในปีนี้ อยากพบอยากเจอหลายสิ่งหลายอย่างในปีนี้ อยากประสบความสำเร็จในปีนี้ คุณจะต้อง เขาเรียกว่าตั้งใจและปรารถนาและเริ่มทำตั้งแต่เดือนมกราและพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด ยืมจมูกคนอื่นหายใจให้น้อยที่สุด แล้วปีนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคุณถ้าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือใครนะคะ หมอวาดมองว่าอาจจะเป็นคนสูงวัย คนเฒ่าคนแก่ในปีนี้อาจจะให้คำแนะนำที่ดี แต่อาจจะไม่ได้ให้ช่วยในเรื่องของการเงิน แต่ให้คำแนะนำที่ดีอาจจะเป็นผลค่อนข้างที่จะแบบว่าให้คุณไปคิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือทำน่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด เรามาดูบทสรุปนะคะ ที่ไพ่กองนี้เขาจะสรุปให้เรานะ จนตรอกจำเอาไว้นะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้มันหนีบางทีเราต้องอ้อนวอนให้เขามาจ่ายแต่ถ้าเราเป็นลูกหนี้ซะเอง เราก็จนตรอกจริงๆเจ้าหนี้จะต้อนเรามากๆเลยเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนที่ยืนแล้วมีความสุขที่สุดของปีมะเส็งมันควรจะเป็น ตำแหน่งที่มีเงินอยู่ในมือและไม่ให้ใครยืมเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมะเส็ง แต่ถ้าจำเป็นต้องให้ยืมเราจะต้องเป็นเจ้าหนี้นะคะ นะคะแต่จะบอกไว้ก่อนลูกหนี้ก็จะค่อนข้างมีปัญหากับเราเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ในภาวะจนตอกช่วงกลางปีใบที่สองนะคะคือบทสรุปใบที่สองคือ เก่งจงใช้ความเก่งกล้าสามารถใช้ธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวคุณเด็กเก่งใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณแล้วมันจะพาคุณผ่านในทุกๆวิกฤตทุกๆอุปสรรคในช่วงกลางปีหกสี่ได้อย่าง ไม่เขาเรียกได้อย่างไม่คาดไม่คาดถึงคาดคาดคิดไม่ได้ว่าเราจะผ่านมาได้สุดท้ายเราจะมายืนหัวเราะว่าเฮ้ยเราผ่านอุปสรรคตรงนี้ได้เพราะว่า เราด้วยศักยภาพของตัวเราเองในการแก้ปัญหานะคะอย่าลืมความเป็นตัวตนนะคะบทสรุปใบสุดท้ายสำหรับการหาทางออกนะคะ ความมุ่งมั่นค่ะนะคะจากการสุ่มหยิบนะคะความมุ่งมั่นนั่นหมายความว่ามันมันจะมีช่วงเวลาให้คุณรู้สึกจนต่อช่วงเวลาของคุณแบบว่าหาหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้ช่วงเวลาที่คุณมีปัญหาขอให้คุณใช้ธรรมชาติของความเป็นตัวเองความเก่งในตัวเองพึ่งพาตัวเองให้มากๆตัวคุณจะพาคุณผ่านอุปสรรคได้ผ่านได้แน่นอนในปีนี้และความมุ่งมั่นอดทนอดกลั้นจะพาคุณผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้อย่าลืมทำบุญด้วยการสิ่งที่หมอวาดบอกชุดธูปเทียนถวายน้ำนะคะและอย่าลืมทำในสิ่งที่การขอพรพระสังกัจจายในปีนี้จำเป็นนะคะขอพรตั้งแต่ต้นปีจะทำให้ปีคนเกิดปีมะเส็งมีความสุขสงบปัดเป่าแม้ว่าเราจะแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคแต่เราจะมีสติ สติสำคัญที่สุดสำหรับคนเกิดปีมะเส็งในปีนี้ ถามว่าจะแย่หมดไหมไม่น่าแย่ สุขภาพให้ระวังเรื่องอะไร สุขภาพระวังเรื่องข้อต่อเอ็นอักเสบนะคะ แล้วก็อาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนอนแล้วนอนหลับไม่เต็มอิ่มนอนไม่ค่อยหลับสนิทเท่าไหร่ อันนี้ต้องระวังและโรคเก่ากำเริบนะคะ ในส่วนของการเงินบอกแล้วต้นปีดี กลางปีต้องวางแผน ปลายปีจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทำบุญตามหมอวาดบอกเชื่อว่าจะทำให้คุณผ่านวิกฤตในหลาย ๆ เรื่องได้อย่างน่าอัศจรรย์นะคะ เผยแพร่คลิปนี้ออกไปช่วยเพื่อนนะคะ ช่วยคนมะเส็งด้วยกัน การช่วยเพื่อนมนุษย์จะส่งผลในด้านบวกแม้เพียงนิดนึง บุญกุศลนิดนึง มันก็ดีกว่าเราไม่ได้เติมเต็มบุญทางด้านการ เขาเรียกว่าเผยแพร่ข่าวสารนะคะ ในเรื่องของการทำบุญที่ถูกโฉลกดวง ถูกโฉลกนักษัตรมะเส็งอย่างถูกต้องและเหมาะสม อย่าลืมทำบุญกับพระสังฆจายนะคะ ขอพรมากๆ ขอพรเยอะๆ เรามีสิทธิ์ขอ และก็เพราะว่าเราทำบุญตลอดเวลาการขอพรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถขอพรได้ การขอพรอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือทำด้วย และจะควบคู่กันมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับปีมะเส็งปีนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีมะเส็งนะคะ ชื่อว่าปีมะเส็งจะผ่านไม่ได้ปีมะเส็ง ปีที่แล้วยังผ่านมาได้เลย ปีนี้เบากว่าปีที่แล้วอีกค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีหมอว่าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า